ก่อนสุเนาะ
เออ
ไปพรก่อน
จับอะไรจับโปรยจับถึงเอาไอ้
อ้วนจับไง
อ่ะแม่มึงมาเป็นบ่
เออ
มามึง
เราเนาะ เดี๋ยวกราบก่อนนะคะ
น้องทูทำมัน
วันนี้วันสงกรานต์นะคะ คุณพ่อคุณแม่ ลูกหลานก็มาขอขมาด้วยอนามที่ว่าลูกพูดไม่ดี คิดไม่ดีไม่ว่าแต่ต่อหน้าและรับหลังก็ขออภัยให้ลูกด้วยนะ แล้วก็ขอให้พ่อกับแม่มีสุขภาพที่แข็งแรงนะ เป็นอายุมั่นขวัญยืนให้ลูกให้หลานนะคะเป็นร่มโพล่มไทรนะจ๊ะ
เป็นลมโพลมไส้
แล้วก็อย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้อย่าได้ป่วยนะแม่นะพ่อนะ
จักหมื่นปีเป็น
สาธุ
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 จะขอให้ลูกของทั้งทุกคนในมีแต่ความสุข
ไอ้คนเจ้าสนุกสบายรถที่มีเกิดสนุกเมียนสนับดินอยากดินตลอด
หาสีรัวที่เออ ก็ไม่เด้งอดเด้งยากรวยมาบ้านดังเจ็ดปรารถนาก็ไม่เด้งยากเด้งกรอบ
สบายจัดนะ
ไอ้สิ่งที่ไม่ดีมันออกไปสิ่งดีๆให้เข้ามา
ขอบ้าน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอปรารถนาไว้ขอให้มันได้ทุกอย่าง
เงินทองให้มาเข้า มาเทมา เยอะ
เยอะเยอะ
ไม่รู้จะฟังกับใครสาธุ
สาธุ
มา
ได้
เดี๋ยวจะขาจุ่มแล้ว
ได้
ฟังบ่หูเรื่องแล้วมันหลายอันพวด
หนูนี่ฟังหูเรื่องเลยภาษาเขมร
เงินไหลทองกองไหล
เงินไหลทองทองไหลมานะคะ
ทองไหล ทองไหลมาเยอะ
ได้จะเล่นน้ำ
เริ่ม
ๆไอ้เพดานมันจะหาเรื่อง
ได้อยากเล่นน้ำ มาใครทีละคน
เฮ้ย
เดี๋ยวมันจะลงด้วยนั้น
มีความสุขร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ
หายไกลจัง
แล้วกันเดา
หลายอย่าง
ผม ดักแต่น้ำแข็งเนี่ยผมกรอบลงเนี่ยน้ำแข็ง
ที่ว่ามันติดไหม
ไม่เจ็บไม่ไข้นะจ๊ะ
ติดบ่อยไหม ติด
มีความสุขเยอะๆ ร่างกายแข็งแรงนี่
ความเจริญเจริญ
ขนในแพนด้าเต็มเลย
จ้า
ไอ้ปูเร็ว
เร็ว
ได้สงกรานต์
โอ้ยทบเจ้าก็รอเจ้าบ้านเป็นคนใส่นะคนนี้
ไม่ใช่ใครจะเอาไง
อ๋อ ให้เป็นหนุ่มใหญ่ไปจะได้เป็นเมียได้เมียเป็นผู้หญิง ไอเรียนเก่งๆให้สอบได้ที่หนึ่ง
เขาชอบผู้ชายเนาะ
เอ๊ะมาไหนปูเร็วมาแล้วบอกว่ามา
ด้วย ครับ
พ่อนี่เขาพ่อชอบเขาบอกว่าชอบผู้ชาย
อย่าเป็นคนดื้อเป็นคนดี
นี่
จะเรียนเป็นหมอ
ไม่น่ารัก
เป็นหมอ
เรียนเป็นหมอ
หมอศิลป์
มาไหนปู
ให้มันได้หมอเหมือนดังใจปรารถนาเธอสาธุอายุเวงเวงแกนสมัย
ได้เป็นหมอ
ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นหมอหรอกพ่อกับแม่บอกให้เป็น
เรียนอยากเรียนรอ <laughs>
<laughs>
เจ๊กะลมเจ๊กะลม
เล่นเป็นหมอจะได้ตังค์เยอะๆ
เจ๊กะลมเจ๊กะลมเจ๊กะลม
เอารู้แล้วมาทำแล้วมา
ถอดรองเท้าออก
ยืนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเป็นโรคโรคลมไส้ให้ลูกหลานเด้อพอเด้อ
ทำจะได้บุญเยอะๆถอดรองเท้าออก
เล่นน้ำเลยเล่นน้ำเลย
อายุเรียนเรียนเจอเรียนที่เงินแปด
อ่ะ เล่นสะอาด
สุขภาพแข็งแรงว่าต้องเป็นโรคหยังดอก
รอบเงินทำไมเดินไปเดินกรอ เธอเอ้ยกับบ้านได้เจ็ดปรารถนาเธอ
อยู่โดนๆ
ให้ปู่ลูก
ทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่คือการอายุมันขวัญยืนบ่เป็นโรคเป็นภัย
เอ็งมาเขินอะไร อ่ะ
เจริญเจริญทำมา
เล่นน้ำเล่นน้ำ
ตัก
หากิน
แข็งแรงสิ
น้ำมาล้างให้ปู่ด้วยเด้อสาธุ
อายุกับ ลูกหลานโดนๆ
ค่อยๆอุ้ยบักตัวหน่อยนี่ยังอีกคือจะฉี่
เอาตักน้ำตักน้ำเร็วตักน้ำแล้วลูก
อ่ะ นี่
อ่ะ
ตักน้ำเออ
น้ำให้ปู่ น้ำให้ปู่
เอา
น้ำให้ปูก่อนเร็ว
เอาไหนปู่ก่อนเร็ว
เอาน้ำให้ป
น้ำให้ปู่
ู
รดน้ำให้ปู่อันนี้รดตรงนี้ก็ได้
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
อุ้ย
จ้า
อุ้ยรู้หนามา
เก่งมาก
เออ
ต่อไปไอ้หนูโตไปจะได้เป็นหนุ่มและได้เมียเป็นผู้หญิงให้เรียนเก่งๆให้เรียนฉลาดฉลาดนะหนูนะเก่งคนเก่ง
นี่ดูหน้า เอา เอาดูหน้ามัน เอาขึ้นหน้าไปสิ นิ่งมาแม่
อะไรเข้าบ้าน
เสร็จแล้วนอนแล้ว
ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
น้อง
สาธุ รู้
เอาอันนี้ยังไม่ได้ไหว้ยายเลยไหว้ก่อนครับสวยๆครับคนเก่งครับ
ที่เมียนเกิดเกิดเมียนสบายระยะเด้งกรอเธอเอ้ยกับบ้านบันแจก ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ยากไรกรอเด้อเธอเอ้ยก็เอ
โอ้หน้าเนาะ หน้าเนาะหน้าเหมือน
ระเบียบของ
เออ
โกนของประปุนของแม่ของเราด้วย
เอาหมอเนี่ย
ไปน้ำน่ะ
ว้ายเปียกแล้วเอา
เขาว่าเขาเล่นสงกรานต์
สาธุจะได้ก็ไอ้คนเจ้าโดยที่เงินเกิด
เปียกอะไรสงกรานต์ เปิดน้ำฉี่ใส่เลย
ได้ ให้ได้ร่ำได้รวย
เปิดฉี่ใส่เลย จะฉี่ใส่เลย
ได้เป็นมหาเศรษฐี
เอา
สาธุ
ได้เงิน <laughs> นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นมาได้เงินล้านเลยเนาะ สาธุ
เนี่ยโรตีเนี่ยเกิดเป็นตั้งเกิดเปิดบ้านเกิดเจ้าคนในคน
อุ๊ยสตางค์ปิ้วสตางค์ปิ้วเว้ย
อาศัย
สตางค์ปิ้ว
เอามาแบ่งกัน
ปิ้ว